Yo welcome back to my video นะครับผมอยู่กับผม Folk World และคลิปนี้ก็มีคนขอให้ผมเล่นฆาตกรตัวใหม่นะครับ ก็โอเคผมก็จัดให้แล้วนะ ก็คลิปนี้มีมน้อยฮะ ใครที่มาหวังดูมีมก็ปิดไปได้เลยฮะ คลิปนี้จะเน้น gameplay ครับผม ผมโดนจุกยับเลยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้แล้วกันนะครับผม Forgotten Runes ผมอ่านถูกอ่านผิดขออภัยครับ มีคนขอ killer มาผมจัดให้จัดให้และจัดให้ครับผมไม่ใช่แอดบิ๊กไม่ใช่ใครทั้งนั้น เซต perk ที่ผมจะมาเล่นไม่ใช่ผมหมายถึง add-on นะ นี่คือ add-on แดงที่มันก็โกงนะครับ ซึ่งอ้าวมีคนเจ็บเซต perk ที่ผมจะมานำเสนอก็คือเซตวิ่งเร็ว The Flash นะครับ นั่นก็คือนั่นแหละเซตวิ่งเร็ว ยิ่งเครื่องเสร็จเวลาเราวิ่งใกล้เครื่องเราก็จะเร็วนะครับเป็น perk ของ Shaggy perk ต่อมาก็จะเป็นของ Michael Myers ก็คือแมงมุมนะผมวิ่งตามจ้อยจ้อยจ้อยเลยเฮ้ย นางแล้วเว้ยเฮ้ย แล้วก็วนอย่างเงี้ย อ่ะเรียบร้อย หลอกไฟ นี่ก็เป็น perk ของเอเลี่ยนนะ เวลาเราตีเราก็จะวิ่งเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิอ่าอีก perk หนึ่งของตัวโดรน เวลาเราพังไม้ขนาดไล่เราก็จะวิ่งเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน มีคนปั่นเครื่องระเบิดตรงนั้นนะ add-on แดงผมลืมอธิบายเลยว่า มันพังไม้ได้ เอออธิบายไปยังวะ มาโดน มีคนช่วยไม่ต้องสนวิ่งต่อวิ่งไล่ต่อ ตรงนี้ไม่มีมานะ เราต้องทำเวลาครับ รีบแกว่รีบไล่ ใช้เวทต่อเลยนี่ ลุงบิว เอ้านึกว่าจะหลอกอะไรซะหน่อย ถือ perk ไม้รอนะครับ ไม่ใช่ perk ไม้ skill ไม้ เดินมาตรงนี้เล่นบ้านใหญ่ อันนี้เรายังไม่เจอแบบว่าล้ม นี่อ่ะมันโกงมากไอ้ดอนแดงอ่ะนะไม่ช่วยหน่อยเหรอเพื่อน อันนี้ใครเฟลิก เรายังไม่เจอขาแมงมุมเราเลยเนี่ย เอ้ยเขาเดินไปทางนี้เลยเหรอ เขาเดินฉีกไปเลย บินตามก่อน ไม่มองหลังด้วยเดี๋ยว แหมนึกว่าจะโดดกลับ ไม่โดดกลับหน่อยละพี่ ผมมีเรื่องจะเล่าว่า เมื่อวานเว้ยผม เล่นกำลังซ้อมเล่นอยู่ แล้วเจอตี้สี่สตรีมเมอร์ตึงๆ โอ้โหเขาเป็นงานกันมากอะผมบอกเลย ทั้งปั่นเร็วทั้งจุกเป็น ทั้ง support กัน โอ้โห เมื่อวานแทบร้อง ผมบอกเลย ร้องไห้แงๆแล้วเมื่อวานอะ โอเคเขาอยู่ด้านล่าง ผมจะรอหน้าประตูนะ ผมจะรอหน้าประตูตรงนี้ ถ้ามึงมาผมเสร็จผมแน่ เอ้ย มีมีมี ช่วยช่วย โดน โดน เรียบร้อย ใบไปก่อน ดูว่าปั่นกัน ลุงบิวอาจจะเข้าตู้ต้องระวังอันนี้ ต้องทำให้เขาเจ็บก่อนนะถ้าเขายังไม่เจ็บนี่เขาเข้าตู้ไอ้นี่ได้วาร์ปได้ วาร์ปไปละอยู่ล่างด้านล่างเลยเฮ้ยนี่ผมยังไม่เจอตัวผู้หญิงเลยเนะ ผมจะเก็บขาแมงมุมซะหน่อย นี่ล็อกไม้ไปก่อนแล้วก็เดินตาม เหลือหนึ่งเครื่องแล้วว่ะเฮ้ยมีมี perk ยื้อเครื่องครับมัน <laughs> เล่นยากหน่อย เขาน่าจะปั่นกันด้านล่างปะ ด้านล่างแล้วแหละเหลือเครื่องหนึ่งด้านล่างโคตรไกลโอเคเดี๋ยวจะไปด้านล่างกันนะครับ โอ้ไม่ทันละ ปั่นกันเสร็จแล้ว เนี่ยดูดิเซอร์มันน่ากลัวตรงนี้แหละมันปั่นกันเร็วมากอะแล้วเขาก็ warp หนีไปแล้วไปแล้วปะ แย่ละ เปิดประตูแล้วด้วยโอ้โหโคตรเร็วเหมือน warp ไปแต่มันก็มีประตู warp นี่หว่า ดูดิมาอยู่ตรงนี้กันตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย มัน <laughs> เซอร์คือแบบมัน หาซ่อนกันเก่งมากอะเพราะฉะนั้นเราต้องต้องเปลี่ยนเซต perk นะครับผมเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเซต perk ก่อนเราจะเน้นแบบว่าแขวนคนนี้เสร็จไล่ต่อเลยเราอยู่กันในด่าน Batham Preschool I <coughs> มาเซต perk ที่ผมจะมาเล่นก็คือ Nowhere to Hide นะครับผมทืบเครื่องเห็นออร่าแล้วก็ perk เอ่ออะไร weapon ไม่รู้ของตัว ตัวเอเลี่ยนนะครับเปิดตู้เห็นกรีดเปิดตู้กรีดเออ วะ ไอ้นี่มันตันหน้าผมเลยวะ แล้วก็ Barbecue and Chilling นะครับแล้วก็ป๊อปเครื่องยื้อเกมสักนิดนึง มันต้องย่อเออย่อ แล้วมันก็โดดโดดหน้าต่างเพลินๆ ผมว่าถ้าเล่นบ้านเนี่ยผมว่านานว่ะ คือมองออร่าไปครับตรงนี้มีคนนี้มีการออร่าอีกหรือบูนวะน่าจะบูนโอ้โห สวยจัดเลยอันนี้ ขอให้โดน โอเคขอบคุณมาก มีคนปั่น ใครเขาปั่นวะใครเขาปั่นวะ มันมีย่อๆด้วยอันนี้เขาย่อให้เพื่อนหรือย่อให้ใครก็ไม่รู้นะ อาจจะย่อให้เพื่อนก็ได้คิดในแง่ดีฮะ เอาแย่แล้วต้องรอรอ รอมือพังไม้ให้เรา ยังไงก็โดนถ้าวางระดับเนี้ยโอเคเราจะแกว่แล้วก็ดูบาร์บีคิวก่อนนะว่าเขาอยู่กันตรงไหนบ้าง โอ้โหคนละเครื่อง ผมถามจริง ไปไปเครื่องนู้นก่อนเครื่องตรงกลางก่อน เห็นออร่าไหมไม่เห็นอีก เขาวิ่งฉีกไปแล้วปะเออวิ่งฉีกไปแล้วช่วยกันแล้วด้วย โอเคเขาวิ่งกลับหลังมานะเมื่อกี้เห็นอยู่ เอ๊ะทำไมเขาไอ้นี่ช้าวะ หรือว่ามีไลท์ป่าวะเนี่ยปลูกบูนอีกแล้วเหรอน่าจะน่าจะเฟิงหมินป่ะที่ปลูกบูน แล้วฮิวอย่างเร็วเลย
ทิงคาเบลทิงคาเบลทิงกาโอกาเบล
โอเคเดี๋ยวไล่คนนี้ต่อเดี๋ยวเดี๋ยว
I got you, fam.
อย่า เออเดี๋ยวอุ้มก่อนเพื่อที่จะเอาป๊อปเครื่องนะเอาไปป๊อปเครื่องที่เขาปั่นกัน เอ้าเขาปล่อยตายเลยทำไมคนนี้ปล่อยตายวะ ลำบากลำบนจริงๆเลยนะเนี่ยชิบหายแล้วเขาเล่นบ้านเล็ก ว่ามันย่อหลบได้วะเฮ้ย มีโดนหน้าต่างปะ โอ้ไม่ทันไม่เคยจะทันกับเขาเลย เอ้า โทษลงไม้พอดี อืม ยัดไม้ไม่ได้ละ อุ้ยแหลกอยู่ก็แหลกกันแล้วเนี่ย คือเซอร์มันปั่นกันเร็วมากเลยไหมดูดิเห็นปะ อุ้มปุ๊บ ติดปั๊บเครื่องอะไรวะเนี่ย เจอละเจอละ มันฆ่าตัวตายแกทำไมวะ ก็เล่นกันดีทำไมฆ่าตัวตายกันนะ ไม่ใช่เล่นกันไม่ดีนะเนี่ยเล่นกันดีอยู่นะ เนี่ยบูนก็มีโกงก็โกงด้วย เปิดตู้กรีดเอามันช่วยกันละ อาจารย์เอ๋ ไอยูอีก็ฮิวเร็วมาก โอเคสวยเดี๋ยวผมจะเล่น perk กระดูกไม่ใช่ skill กระดูกเนี่ยวางแล้ว อ่าเรียบร้อยมันจะ โอ พี ตอนที่แบบวางใกล้ๆอ่ะถ้าวางใกล้ๆใช่ป่ะ perk กระดูกมันโกงมากเซอร์แบบหลบไม่ทันอ่ะวางปุ๊บโดนปั๊บเลยนะถ้า perk กระดูกแบบวางใกล้ๆบาร์บีคิวไม่เห็นอีก เวนเอ้ย เซอร์นี่ซ่อนเก่งเก่งนะ เปิดตู้ก่อน ตัวช่วยครับต้องใช้ตัวช่วย อ่าเรียบร้อยไม่ไม่เนียนละ อ่ะติดเอ้าแล้วเขาไม่โดดโดดกลับหน่อยเหรอผม moonwalk เงี้ยแล้วเขาก็ต้องโดดกลับแล้วแต่ไม่โดดด้วย เจอหลุมหรือเปล่า มันย่อหลบมันย่อหลบไปเนี่ย โอ้โหหน้าต่างโคตรเยอะเอาจริงปะ อ่าคราวนี้ไม่โดดไงผมบูนบอกแล้วเขาไม่โดดตานะ ตึงเกินเวลาผมเล่นเชิงเขาผมไม่เคยชนะเลยเว้ยเอาจริงปะ <laughs> ไม่เคยชนะเขาอ่านใจแบบ อ่านใจผมออกเหมือนอ่านหนังสืออะแบบอืม อ่านออกหมดเลยทุกฝีก้าวที่ผมจะเดินมาเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ add-on แดงอันนี้กันนะครับถ้าเราใช้พลังเวทบินนะฮะเราก็จะบล็อกหน้าต่างบินผ่านหน้าต่างใช่ไหมเราก็จะบล็อกหน้าต่างนั้นสี่สิบห้าวินาทีซึ่งมันนานมากสี่สิบห้าวินานมากนะแล้วก็ลดจำนวนกระดูกนะครับแต่ว่ามันทำให้ทำให้กระดูกเนี่ยบินต่ำบินตรงพื้นซึ่งมันโกงนะอันเนี้ยถ้าเราปล่อยแม่นๆนะโอกาสโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่อหลบก็ไม่ได้ไม่พ้นแน่นอนนะเราก็จะมาลองเล่นกันนะครับว่ามัน โกงหรือเปล่าเซต perk ผมก็ยังเซตนี้นะครับเพราะว่าเซอร์ มันซ่อนเก่งอ่ะเนี่ยเดี๋ยวพอเราไปเล่นเป็นเซอร์ใช่ไหมโอ้โหทีมเราได้ทีมที่แบบปั่นช้านะ ปั่นช้าแต่พอมาเล่นคิวไอ้เวนปั่นกันเร็วมากเหมือนจะรีบแบบเหมือนแม่ใช้ไปกรอกน้ำอ่ะคืออยู่เล่นกับผมก่อนอย่าเพิ่งไป อยู่จู๊ก่อนมาครับผมอยู่กับโควินฟาร์มเขาเซตบานมานะครับผมไม่ได้เซต ผมโดนเจี๊ยกแน่ตานี้ผมบอกเลยหวังว่ามันจะโกงนะกับไป skill กระดูกกับ skill บินอ่ะ อ้าวมีคนโดน <laughs> มีคนโดนกล่องกิน วิ่งเข้าบ้านเล็กหรือเปล่า บ้านเล็กแน่นอน วันนี้มันเจี๊ยกเป็นต้องระวังอะอย่าประมาท โอเคเดี๋ยวเรามาลองใช้ skill บินกันดีกว่า อันนี้บล็อกไปละ
งง งง
หลักรอไม้ด้วยวะ โอเคขอเล็งแม่นๆ มีไงย่อหลบไม่ได้แน่นอน basement อยู่นี่ปะ ไม่ basement ไม่ได้อยู่นี่ แต่อยู่ในใจผม เอ้ยอยู่ในใจคุณ <laughs> จะเล่นมุกก็เล่นพลาดอีกโอ้ยมีคนเนียนช่วยโอ้เจริญ เราใช้ Nowhere to Hide แล้วกันปะ อยู่นี่อยู่ไหน อย่าบอกว่ามี ไอเนี่ยโอ้โห วันนี้วิ่งฉีกเลย โอ้โหเสร็จกันอีกแล้ว เอ้า วิ่งตรงเลยเหรอ ไม่แบบว่าไมเกมมาผมหน่อยเหรอพี่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยมันหลบตรงกลางได้ มันเลยต้องลดจำนวนกระดูกนะครับ บอกไม้ไปก่อน ต้องตีทำ damage ก่อน ถ้าเราไม่ทำ damage นี่จะซวยเอา ไล่เว้ยไปตรงนู้นก่อน ไม่รู้ไล่ทำไม อืม สี่สิบห้าวิ ทำเวลาเลยมาสี่ห้าวิ อันนี้ต้องล้มนะไม่ล้มไม่ได้นะ เอ้า มาเกมกับใครไม่เคยจะชนะเลยเฮ้ย โอ้โหเขามี perk บิดเบือนกันหมดเลยปะคือแบบ <laughs> ไม่เจอออร่าใครเลยวะ เนี่ยดูดิบิดเบือนแน่นอน ผมไม่เห็นออร่าใครเลยแต่บิดเบือนอ่ะนี่เจอนี่หน่อย มา โดดหน้าต่างมาแล้ว โอ้โห ไปไหนแล้ววะ วิ่งฉีกไปแล้วปะ ดูดิเซอร์มันเนียนมากอะมันเนียนกันไปไหนวะ อย่าเนียนกับพี่ได้ไหมพี่ไม่ชอบเลย มันยังเล่นต่อเนี่ย เอาเสร็จพี่อย่างนี้ อุ้ยแต่โกงอยู่นะถ้าใช้ก็ใช้ skill กระดูกตรงไม้อะ เซอร์ไม่มีโอกาสได้เลยเลยถ้าระวังแม่นๆด้วย ดูดิ บิดเบือนทั้งตี้คิดว่าไงคิดว่าไงปั่นก็ตึง ดู เนียนอีก อ่ะดูบิดเบือนตึงๆ โอ้ไปนู่นละ มันไปกันเร็วเนาะ ไอ้เครื่องนี้เสร็จแล้วช่างมัน เดินตบเนี่ยแหละมา มีคนรอช่วยตรงนั้นนะ เห็นอยู่ จะทืบเครื่องหรือจะไล่ต่อ ไล่ต่อดีกว่า อ่ะดูดูมันปั่นดูมันปั่น รีบไปไหนอะพี่ พี่ เวนตินครับ คุณพี่รีบไปไหนมันมันรีบปั่นกันเกินเว้ยพวกเนี้ยไอคนนั้นก็จะโดนช่วยละ น่ะมันโดนช่วยละย่างเร็ว เร็วมากแม่งตึงทั้งเกมแล้วเนี่ยแต่เช้าเลยนะ เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ไม้นี่ก่อน รอเดทาครับมีแน่นอนมีไหมมีไหม เนี่ยผมไม่เห็นออร่าใครเลยอะตอนเนี้ย มันหลบมันย่อหลบเอ้ยมันฮิวเร็วจังวะ เข็มแดงเหรอโอเคเดี๋ยวผมหาเมคต่อเลยแล้วกัน โอ้มันฮิวกันแล้วอะไรวะ มันฮิวกันเร็ว มึงมี perk อะไรบ้างเนี่ย ฮะผมถามหน่อย ฮิวนี่สายฮิวกันใช่ไหมสายปั่นก็ด้วย โอเค ทีนี้เขาต้องเล่นหน้าต่างนี้กับเราแค่บานเดียวละ
Nope.
อ๋อเสร็จกันอีกแล้วเฮ้ยเหลือหนึ่งเครื่องแล้วเฮ้ยปั่นกันเร็วเหลือเกินวิ่งมาแล้วผมเล็งก่อน ผมว่า โอ้โหดูมัน what เพิ่งเดินมาแม่งเสร็จกันแล้วรีบไปไหนอะ คือเราจะเฝ้าก็ได้นะแต่ผมไม่เฝ้านะผมจะไล่โอเคเขาอยู่นี่แปลว่าเขาไอ้นี่ละอ่ะดูดูมันดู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  ทำไมมันต่างกันเหลือเกินเนาะผมเล่นเซอร์ <laughs> ปั่นได้ทีมที่แบบปั่นกันช้ามากกว่าจะปั่นเสร็จก็แต่ละเครื่องก็นานอยู่อะแล้วนี่อะไรเนี่ยเล่นมาเล่นเล่น killer โอ้ยท้อแท้งอแงผมของอแงหน่อยแล้วกันนะคลิปนี้บิดเบือนหนึ่ง บิดเบือนสองบิดเบือนสามโอ้โห โอ้โห The Pale Rose โอ้โหด่านโปรดของเราฮะแต่ถ้าเล่นเป็น sur ก็เป็นด่านโปรดแต่ถ้าเป็น killer นี่ด่านนรกใช่ไหม <laughs> มาเปลี่ยน perk เล็กเล็กน้อยฮะผมเอา perk บาร์บีคิวกับ perk Nowhere to Hide ออกแล้วนะเอาเป็นเสาขาวในตำนานกับ perk เอาอาจิเกอากิอาจิอาจิ ลิ้นพัน agitation ใช่ไหมเออเวลาอุ้มแล้วก็มันจะเดินเร็วนะ อืมผมว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ เอามีคนโดน อ้าวอ้าว บาลา landing ตรงนี้มีไม้อะ ผมเปลี่ยน add-on ด้วยนะ add-on นี้จะ cooldown skill เร็วขึ้น เมื่อเขาไม่เข้าไม้เหรอ อ้าวเรื่องมี skill อะไรเราเล่นบ้างนะตอนเนี้ย โอ้โหมันอีกฉิวเฉียดอีกนิดเดียวเอง โคตรฉิวเฉียดเลย อ้าวตรงนี้ไม่มีไม้เหรอเฮ้ยแปลกว่ะ มันควรมีไม้เลยตรงเนี้ย ชิบหายแล้วผมโดนเจียกละ อืมเลิกไล่แล้วไปไล่คนอื่นเอาคนนี้ยังเจ็บอยู่เลย อะไรวะเนี่ย ขออนุญาตซ้ำนะครับไม่ซ้ำไม่ได้วะอันนี้มาปั่นโอ้ดูก็ได้บนมันปั่นกันแบบโอ้โห นี่คือเครื่องมันคืบหน้าไปสามเครื่องแล้วเนี่ย เครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนู้นโอ้โหไปเครื่องนี้ก่อน เนี่ยมันปั่นกันอยู่นิดนึง เอาเราไม่ได้ซ้ำเนี่ยมันเนี่ยคนละตัว นึกว่าเนี่ยคนเดียวกันไม่ไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นี่ คิดว่ามีไหมทุกคนทางหลังอะ โอ้ ดูมันปั่นกันมาบล็อกเปล่าอยากบล็อกกันไหมตรงนี้ก็มีบูนเหรอโอ้โหแย่ละ โดนแล้วหนึ่ง ไล่ต่อไหมต่อเลยดีกว่าอันนี้สปินเบิร์ดเหรอน่าจะสปินเบิร์ดเก้าเก้าป่ะ
Hi, how are you?
เอ้ย มีบูลุกเองเหรอโอ้โหต้องหาบูนก่อนนะไม่ได้ละงานหนักละ มันมันกล้ามาก มันกล้ามากไอเนี่ย โดดป่ะ เอาโดดด้วย เอาโดนขอบคุณมากครับเอ้ยมันมาปั่นกันอีกแล้วเหรอเนี่ยงานยากงานยากต้องใจเย็นกัน เปิดตู้กัน มีคนกรีดตรงนี้เฟิงหมินเฟิงหมินเจ็บนี่หว่าเออมันหายเจ็บแล้ว ผมเดินมาทางนี้ใช่ไหมแล้วผมลองมาทางนี้ ตีไปเลย ต่ำเลยอ๋อ มันฮิวเสร็จแล้วเหรอ มันเป็นบูนกันตรงไหนกันเนี่ยอ๋อยังไม่ตีไม่ได้ตีคนนี้ลืมลืมโทษโทษโทษเอ่อต้องใช้ skill กระโดด โอ้หลบได้ก็เหรอมาไม่มีแล้วตรงเนี้ยเดินหาหรือเปล่า ลำบากลำบนจริงๆเลยเสาขาวตึงๆต้องใช้ต้องใช้ ไปเครื่องเครื่องนี้เครื่องนี้ เครื่องใกล้ๆเรือปั่นกันอยู่จริงด้วยฮะ บูนอยู่นี่ฮะทืบก่อนทืบก่อน ขยันปลูกกันจังเลยนะบูนนะ อะไรอะเดทฮาร์ดป่ะเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันเดทฮาร์ดละ มีทางหลังไหม ไม่รู้อ่ะ มีก็มา ไม่มีไม่มี โอ้บูนกันอีกแล้ว เนี่ยมันเนียนกันเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยคือผมไล่มั่วมากนะผมไล่ทุกคนนะ พี่มาแล้วน้องคือตี้นี้เขาไม่ค่อยใส่ item กันเลยนะ อันนี้ผมต้องระวังเดนฮานก่อน ไม่มีมั้งบล็อกเปล่าบล็อกเปล่าบล็อกอะไรนะ เรียบร้อยแขวนฟรี เอ้า เอ้า ดิ้นหลุดเฉยสลักไหมทุกคนต้องตีตีนอนกันวะ แต่ว่าจะนอนได้ว่ามันมีบูน อันนี้ก็ยากไปอีกแบบหนึ่ง โอ้มัน <laughs> มันย่อได้อีกอะ ย่อทันตลอดเลยกระโดดหน้าต่างมันไอ้ skill กระดูกมันใช้ได้แค่จังหวะแบบวนไม้อย่างเงี้ยวนไม้คือ ยังไงก็ใช้ได้แน่นอน มันปลูกบูนกันอีกแล้วไอ้เราหาเราต้องซ้ำตัวบูนก่อนปะคิดเหมือนกันไหม ถ้าเราซ้ำตัวบูนอะ ทุกอย่างก็จะง่ายแต่เราไม่รู้ไงว่าใครว่าใครบูน balance ปะ
I'm fast as fuck, boy.
อ่ะเรียบร้อย <laughs> มงหัวไงเสาขาวยังไม่ได้ใช้กับใครว่าไอเนี่ยคนนี้ปะน่าจะใช่นะ ไอ้กูรู้แล้วใครเป็นบูนแต่ตัวผู้ชายนี่เองปล่อยปล่อยไป คือถ้าถ้า ถ้าเซอร์เจ็บใช่ป่ะเซอร์จะวิ่งเข้าเรือนี้จำไว้ อันนี้ก็ไปทืบเครื่องนี้ก่อน นะปั่นเพลินปั่นเพลินสนุกเลย ไม่โดนได้ไงวะ ไปไหนแล้ววะเอาหายตัว
Oh shit, not good.
เอามันงงผมงงอะดิทุกคนงง บินตามครับ วิญญาณยังตามติด โดดเปล่าโดดเปล่า วิ่งฉี่เลยเอ้ยแล้วใครมาอยู่ตอนนี้ ไม่ปั่นเครื่องเหรอเพื่อน อ่ะดูมันปั่นดูมันหน้าด้านปั่น อุ้ยมันเกือบโดดนะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าผมตีนอนเดี๋ยวนึงนะโอเคอยู่นี่อยู่นี่บูอยู่นี่ โอเค แล้วก็รอ perk เอเลี่ยนมา แล้วก็จัดการเก็บสี่ มันอาจจะไปปลูกบูนที่อื่นก็ได้นะเดี๋ยวต้องรอดูกัน เราอยู่แถวๆนี้ก่อน อ๋อเจอละ อืม
Gotcha, bitch.
เรียบร้อยโอ้ ตาแรกว่าที่เก็บสี่โอ้พอแล้วพอแล้วเลิกเล่นแล้ว killer กูไปเล่นมาริโอดีกว่า <laughs> ไม่เครียดด้วยน่าจะเครียดกว่าเดิมมากนะ ไป เก็บสี่ e-sport ได้พักผ่อนแล้วพอแล้วครับคนที่ขอ killer มา <laughs> อย่าอย่าให้ผมมาทรมานเลยโคตรเหนื่อยเลยยิ่งตีสี่ยิ่งแบบอือหือก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะขอตัวไปพักจิตใจก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> โคตรเหนื่อยเรามาเล่นเซอร์แล้วไปเล่นเซอร์เราบ่นเราบ่น killer พอมาเล่น killer เราบ่นเซอร์ผมเข้าใจสองฝ่ายเลยตอนเนี้ยเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยหรือว่าเป็นเพราะแบบผมเล่นโซโล่มาตลอดวะคือผมไม่ค่อยเล่นตี้สี่นะตี้สี่ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ผมจะเล่นโซโล่นะโซโล่มันเล่นยากกว่านะแต่แต่ถ้ามาสี่คนนี่คือแบบโอ้ chill ผีตรงไหนเพื่อนเพื่อนบอกคอแบบคอเอากับเพื่อนได้สบายเลยครับว่าถ้าเล่นโซโล่เนี่ยมันจะยากเราจะไม่รู้ว่าเออผีอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยโอเคเอาเป็นว่าหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you around bye bye เย่บ๊ายบายครับผม